วันนี้เรามาติดตามสกุลเงินคริปโตนะครับที่ติด top หนึ่งร้อยนะของสินทรัพย์ทั่วโลกนะครับแล้วลองมาดูกันหน่อยนะว่าสัปดาห์หน้านั้นเนี่ยมีอีเวนต์อะไรนะครับที่จะส่งผลกระทบนะครับกับตัวตลาดคริปโตนะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและ macroeconomic ครับคำเตือนนะวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือทางด้านการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนการรับชมด้วยนะครับ <coughs> วันนี้เรามาพูดถึง ข้อมูลล่าสุดนะในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้นะเกี่ยวกับสกุลเงินคริปโตที่ติดอันดับ top หนึ่งร้อย สินทรัพย์ที่มีมูลค่าตลาดสูงสุดในโลกนะครับ โดยรวมสินทรัพย์ทุกประเภทนะไม่ว่าจะเป็นบริษัทมหาหุ้นนะของบริษัทมหาชนนะครับทองคำ อี ที เอฟ และอื่นๆนะครับซึ่งจากข้อมูลพบว่าตอนนี้นั้นเนี่ยมีคริปโตอยู่สามเหรียญนะครับ ที่ติดอันดับนะได้แก่ตัว Bitcoin นะครับติดปัจจุบันตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้อยู่ติดอันดับที่เจ็ดนะด้วยมูลค่ากว่าประมาณสัก สองจุดสองแปดสี่ ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับตามมาด้วยตัว Ethereum นะที่ติดอันดับที่ยี่สิบสองนะครับด้วยมูลค่าตลาดอยู่ที่ ห้าร้อย เจ็ดสิบห้า ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับและล่าสุดก็คือตัว XRP นะครับติดอันดับที่เก้าสิบเจ็ดนะด้วยมูลค่าตลาดที่หนึ่งร้อยแปดสิบพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับซึ่งนี่คือสกุลเงินคริปโตเพียงสามตัวนะที่สามารถแข่งขันกับสินทรัพย์ แบบดั้งเดิมได้นะครับลองมาดูเหตุผลกันหน่อยนะว่าทำไมเหรียญเหล่านี้นั้นเนี่ยถึงมีเอ่อถึงสามารถที่จะขึ้นมาได้นะครับสำหรับตัว Bitcoin นั้นเนี่ยก็แน่นอนเป็นเรื่องของ King of Crypto อยู่แล้วนะครับเหตุผลหลักที่ทำให้ Bitcoin ติดอันดับสูงขนาดนี้นั้นเนี่ย ก็มาจากการยอมรับนะครับจากสถาบันทางการเงินขนาดใหญ่นะการอนุมัติตัว Spot Bitcoin อี ที เอฟ ด้วยนะครับ ทำให้เงินทุนก็ค่อนข้างที่จะไหลเข้าอย่างมหาศาลนะครับและโมเมนตัมตลาดที่เป็นบวกนะโดยราคา Bitcoin เนี่ยก็เพิ่งจะพุ่งขึ้นไปทะลุที่ประมาณสัก หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับจนในช่วงนั้นเนี่ยทำให้แซงมูลค่าตลาดแซงบริษัทอย่าง Google นะขึ้นไปอยู่อันดับที่ห้านะครับอยู่ช่วงหนึ่งเลยเหมือนกันนะครับ และในเรื่องของกรอบนะของกฎหมายของทางสหรัฐอเมริกาที่ชัดเจนขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก็ยิ่งช่วยผลักดันให้ตัว Bitcoin เนี่ยเติบโตมากขึ้นด้วยนะครับต่อมาก็คือเหรียญอย่างตัว Ethereum นะที่มีมูลค่าตลาดเทียบกับสินทรัพย์ตัวอื่นเนี่ยอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง นะซึ่งแน่นอนก็เป็นแพลตฟอร์มหลักหลักนะสำหรับแอปพลิเคชันอย่าง Decentralized นะเหตุผลที่ Ethereum ขึ้นมาอยู่ใน top หนึ่งร้อย คือก่อนหน้านี้มีการอัปเกรดเทคโนโลยีนะเปลี่ยนไปใช้แบบ Proof of Stake นะที่ทำให้เครือข่ายมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับการยอมรับจากสถาบันการอนุมัติตัว Spot อี ที เอฟ นะทำให้ นักลงทุนสถาบันนะครับยอมรับมากขึ้นนะและตัว Ethereum นั้นเนี่ยก็กลายเป็นฐานหลักนะสำหรับตัว Tokenize Real World Asset ด้วยนะครับ รวมถึงตัว Stablecoin นะซึ่งส่วนใหญ่นะก็รันนะบนตัว Ethereum นะครับ ซึ่งนักวิเคราะห์หลายคนคาดว่า Ethereum จะพุ่งอย่างต่อเนื่องนะไปจนตลอดทั้งปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ เนื่องจากความชัดเจนทางด้านกฎระเบียบ และการใช้งานที่เพิ่มขึ้นนะครับ สุดท้ายนะก็คือตัวเหรียญอย่างตัว XRP นะครับ ที่เพิ่งจะขึ้นมาอยู่ใน top หนึ่งร้อย เมื่อวานนี้นะเหตุผลหลักก็คือความชัดเจนทางกฎระเบียบนะโดยเฉพาะการยุติคดีกับ เซก นะทำให้ความเชื่อมั่นนักลงทุนกลับมานะครับการยอมรับจากสถาบันนะครับและบทบาทสำคัญของเหรียญ XRP นะครับที่เป็นทำในเรื่องของระบบชำระเงินข้ามพรมแดนนะครับ ผ่านเครือข่าย Ripple นะที่มีความรวดเร็วและต้นทุนที่ต่ำลงด้วยนะครับในส่วนของราคา XRP เองนั้นเนี่ยก็เรียกว่าพุ่งขึ้นนะจากระดับประมาณสัก เอ่อหนึ่งเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ XRP นะครับ ไปแตะนะที่ประมาณสักสามเหรียญนะครับในช่วงสิบเดือนที่ผ่านมานะก็ทำให้มูลค่าทะลุหนึ่งร้อยแปดสิบพันมูลค่าตลาดนะทะลุหนึ่งร้อยแปดสิบพันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับและแซงบริษัทใหญ่ๆ อย่างเอ่อ พี ดี ดี Holding ขึ้นมาด้วยนะครับ ก็ด้วยสภาพแวดล้อมกฎหมายที่เป็นมิตรต่อคริปโตในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ XRP ก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่เป็นผู้นำทางด้านการตลาดได้ได้รับการยอมรับนะจากสถาบันด้วยนะครับโดยสรุปแล้วเนี่ย ปัจจุบันก็มี Bitcoin Ethereum และ XRP นะครับก็สามารถที่จะ ขึ้นมาอยู่ใน top หนึ่งร้อย ได้นะเพราะการยอมรับจากสถาบันกฎระเบียบที่ชัดเจนขึ้นเทคโนโลยี ของทางแต่ละตัวด้วยแต่ละแพลตฟอร์มด้วยนะครับ และการใช้งานจริงที่เพิ่มขึ้นทำให้พวกเหรียญเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่แค่สินทรัพย์เก็งกำไรนะแต่ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของ แต่ก็ยังจะสามารถที่จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินของโลกในอนาคตด้วยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นะในตอนนี้นะครับ เราก็หวังว่าจะได้เห็นคริปโตต่างๆเนี่ยสามารถที่จะขึ้นนะไปเทียบชั้นนะครับใน top หนึ่งร้อย ได้ในอนาคตเพิ่มมากขึ้นจากสามเหรียญจากสามเหรียญนี้นะไม่ว่าจะเป็น Solana นะครับ Cardano Chainlink กลุ่มนี้นั่นเนี่ยที่มี use case การใช้งานจริงนะ Sui Avalanche พวกนี้นะครับ Hareda Hedera พวกนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสเช่นกันนะครับที่จะ มีการที่จะพุ่งนะขึ้นไป อยู่ติดใน top หนึ่งร้อย ในอนาคตด้วยนะครับ <coughs> ส่วนสัปดาห์หน้าเองนั้นเนี่ยก็ยังมีเหตุการณ์นะครับอีเวนต์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะในส่วนของเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาสำคัญหลายอย่างนะที่อาจทำให้ตลาดคริปโตผันผวนได้นะครับโดยเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับอัตราเงินเฟ้อเศรษฐกิจและนโยบายเฟดนะซึ่งมักส่งผลต่อราคา Bitcoin Ethereum และเอาคอยตัวอื่นนะครับมาดูกันบ้างนะว่ามีอะไรบ้างนะในสัปดาห์หน้านะที่ เอ่อเป็นที่น่าจับตามองนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านะครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า นั้นเนี่ยจะมีข้อมูลยอดขายบ้านใหม่นะซึ่งก็เรียกว่าถ้าข้อมูลอ่อนแออาจบ่งชี้เศรษฐกิจชะลอตัวนะส่งผลให้การคาดการณ์การลดดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นนะซึ่งก็ดีต่อคริปโตนะครับและเพิ่มความเสี่ยงที่นักลงทุนก็จะยอมรับได้มากขึ้นด้วยนะดัชนีการผลิต ดอลลาร์เฟดนะถ้าดัชนีหดตัวนั้นเนี่ยอาจ บ่งชี้เศรษฐกิจอ่อนแอลงนะทำให้เฟดผ่อนคลายนโยบายนะซึ่งมักผลักดันราคาคริปโตให้ขึ้นด้วยนะครับมีการพูดถึงมีการจะมีการขึ้นพูดนะของประธานเฟดนิวยอร์กนะครับถ้าคำพูดออกมาแนว dovish นะหรือมีความผ่อนคลายนั้นเนี่ยก็อาจทำให้ตลาดคริปโตพุ่งขึ้นได้อีกนะครับเพราะบ่งชี้ ในเรื่องของ ความเป็นไปได้ที่จะมีการลดดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ สิบเจ็ด เดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับและวันที่วันอังคารที่ ยี่สิบหก เดือนสิงหาคมนะก็จะมีข้อมูลเรื่องของคำสั่งซื้อสินค้าคงทนนะครับถ้าต่ำกว่าคาดก็อาจบ่งชี้ความเสี่ยง ถดถอยนะครับดัชนีราคาบ้าน เอส แอนด์ พี Case Shiller นะถ้าราคาบ้านเย็นลงนะก็อาจลดความกังวลเงินเฟ้อของเฟดนะครับส่งผลต่อเส้นทางดอกเบี้ยซึ่งก็ค่อนข้างจะดีนะครับกว่าคริปโตด้วยนะครับ นอกนั้นก็ยังมีเรื่องของ ความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะถ้าลดลงเนี่ยอาจเพิ่มความกลัว ของเศรษฐกิจภาวะถดถอยนะส่งผลต่อสินทรัพย์เสี่ยงคริปโตในทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก เช่นกันนะครับ ในส่วนของวันพฤหัสบดีนะจะมีในเรื่องของ Initial Job Claim Rate นะหรือก็จำนวนผู้ขอสวัสดิการเนื่องมาจากการตกงานนั้นเนี่ย ก็ถ้าสูงขึ้นอาจบ่งชี้ถึงตลาดแรงงานที่เย็นลงนะครับซึ่งสนับสนุนการลดดอกเบี้ยนะครับและสนับสนุนการขึ้นนะของราคาของคริปโตด้วยนะครับและก็จะมีการประกาศ จี ดี พี ฉบับ ปรับปรุงนะของทางสหรัฐอเมริกานะครับถ้าปรับลงอาจเพิ่มโอกาสเฟดนะที่จะผ่อนคลายนะซึ่งก็เป็นบวกต่อคริปโตด้วยนะครับ มีในเรื่องของ ยอดขายบ้านนะที่รอปิดดีลนะครับถ้าอ่อนแอก็อาจเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับ มีการพูดนะของผู้ว่าการเฟดวอลเลอร์นะครับถ้าออกแนว hawkish หรือเข้มงวดนั้นเนี่ยก็อาจกดดันราคาคริปโตให้ร่วงลงนะครับแต่ถ้า dovish นะครับหรือมีท่าทีที่ผ่อนคลายนั้นเนี่ยก็อาจจะสนับสนุนราคาของคริปโตให้เพิ่มสูงขึ้นนะครับ วันศุกร์นั้นเนี่ยยังมีข้อมูลที่สำคัญสำคัญหลายอย่างที่น่าจับตามองด้วยนะไม่ว่าจะเป็น personal income นะครับรายได้และการใช้จ่ายส่วนบุคคลนะถ้าการใช้จ่ายแข็งแกร่งอาจชะลอการลดดอกเบี้ยซึ่งเป็นลบต่อคริปโตนะครับและตัวที่สำคัญนั้นเนี่ยก็คือตัวดัชนี พี ซี อี นะเป็นเฟ้อหลักของที่เฟดดูอยู่นะถ้าต่ำกว่าคาดนะซึ่งปัจจุบันนั้นเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหก นะ year กว่า year ถ้าต่ำกว่า สองจุดหก ก็เนี่ยก็อาจทำให้ราคาคริปโตพุ่งสูงขึ้นนะครับ ถ้าต่ำนะกว่าตรงนี้ก็อาจจะทำให้ราคาคริปโตพุ่งสูงขึ้นแต่ถ้าสูงกว่าที่คาดการณ์มาเนี่ยอาจจะทำให้มีแรงเทขายของคริปโตด้วยนะครับ นั่นก็คือรายงานต่างๆนะครับที่น่าจับตามองนะครับโดยรวมเหตุการณ์ที่เด่นนั้นเนี่ยก็คือน่าจะอยู่ในวันศุกร์นะ พี ซี อี นะครับซึ่งอาจยืนยันหรือเปลี่ยน เปลี่ยนข้อมูลการคาดการณ์ลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนด้วยนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมติดตามข้อมูลตรงนี้นะผมก็เอาเจ้าข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนฟังกันเป็นประจำด้วยนะเพราะว่าตามสถิติที่ผ่านมานั้นเนี่ยในช่วงประมาณเดือน สิงหาและก็กันยาตามสถิติเนี่ยราคา Bitcoin ค่อนข้างที่จะ ทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักนะครับถ้าดูตามสถิตินะ โดยเฉพาะในปีที่เป็นหนึ่งปีหลัง Bitcoin Halving เนี่ยแบบนี้นั้นเนี่ย ตัวในช่วงโดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายนนะครับถ้าเราดูตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะก็จะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับติดลบนะปี สองพันสิบเจ็ด ก็ติดลบนะปี สองพัน สิบสาม ก็ติดลบในช่วงเดือน กันยายนแบบนี้นะมาลุ้นกันว่า เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้เนี่ยสถิติจะซ้ำรอยหรือเปล่านะครับจะเห็นการติดลบงานย่อตัวนะของ ตัว Bitcoin หรือเปล่านะเพราะว่า Bitcoin ย่อตัวเนี่ยก็จะทำให้ทั้งตลาดนะครับติดลบด้วยเช่นกันนะครับแต่โดยรวมนั้นเนี่ยถ้าตามสถิตินะในช่วงปีหนึ่งปีหลัง halving แบบนี้ยาวไปจนถึงช่วงปลายปีเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่สินทรัพย์เสี่ยงนะครับอย่าง Bitcoin และคริปโตอาจจะวิ่งขึ้นต่อได้อยู่นะครับ ดัชนีค่า Bitcoin Fear and Greed Index นะครับค่าเฉลี่ยสามสิบวันตอนนี้อยู่ที่ ประมาณสัก หกสิบสามนะครับ ถ้าดู spot เลยตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าสิบสามนะ ก็อยู่ในค่าปกตินะครับ normal อยู่นะครับ ค่าตัวดัชนี Stock to Flow Model นะครับ ก็เส้นสีน้ำเงินนั่นเนี่ยก็คือราคาของตัว Bitcoin เส้นสีแดงก็คือ Stock to Flow Model นะครับก็สังเกตว่าทุกครั้งที่เส้นสีน้ำเงิน ขึ้นไปแตะนะครับหรือใกล้เคียงกับเส้นสีแดงเนี่ยก็จะเป็น ช่วงที่ราคา Bitcoin ค่อนข้างอยู่ในจุดที่สูงที่สุดแล้วเช่นกันนะครับ โอเคนะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนฟังวันนี้ครับยังไงสัปดาห์หน้าติดตามข้อมูลทางเศรษฐกิจไปพร้อมกันนะและเราจะติดตาม bull run รอบนี้ไปพร้อมกันนะผมก็จะข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่างๆเนี่ยมาแชร์ให้เพื่อนฟังกันเป็นประจำนะครับเรามาติดตามพร้อมกันว่า bull run รอบนี้จะจบเมื่อไหร่นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ